เพื่อก้าวเข้าสู่ 900,000 Subscriber ชายเกิลบันนี่มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo Y11 จำนวนเดือนละ 1 เครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะปลอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อชายเกิลบันนี่ด้วยนะ
มายแอนนัท
สวัสดีทุกคน นี่ชายเกิลจะพามาดูบ้านเล็กๆของชายเกิลเป็นบ้านเล็กในฝันน่ะเลยชายเกิลจะพาทัวร์บ้าน แต่ว่าบ้านหลังนี้ทัวร์แป๊บเดียวก็น่าจะจบแล้วเพราะว่ามันเป็นบ้านที่เล็กเล็กมากเลยนะเดินเข้าไปก็เจออ่างล้างหน้าเลยในทันที แต่ว่าบ้านหลังนี้มันจะมีห้องน้ำไม่ได้หรอกนะ เพราะว่ามันเต็มนะ พอดีงบหมดทุกคน ถ้าอยากให้ชายเกิลมีบ้านที่ใหญ่กว่านี้น่ะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจมาให้ชายเกิลหน่อยสิ หรือกดไลค์มาให้เยอะๆเลยชายเกิลจะได้มีงบไปสร้างบ้าน สร้างบ้านหลังใหญ่ๆน่ะ จะได้มีห้องเพิ่มมารีวิวให้ทุกคนดู สำหรับบ้านหลังนี้นะ เปิด ที่ชายเกิลบอกเข้ามาปุ๊บก็เจออ่างล้างหน้าที่แบบว่าสกปรกนิดหน่อยนะ แล้วก็มีโซฟาชายเกิลก็นอนตรงโซฟานี้แหละ มีโคมไฟอย่างน้อยก็มีไฟ มีโซฟา มีอ่างล้างหน้าให้ล้างหน้าแปรงฟันได้ แล้วก็ มีโคมไฟไว้อ่านหนังสือเล็กๆน้อยๆ และที่สำคัญมีทีวีด้วยแหละ แต่ณตอนนี้น่ะ เป็นทีวีแบบว่าเป็นกล้องวงจรปิด เพราะว่า รอบๆนี้มันไม่มีสัญญาณนะสิ แล้วก็อันนี้จะเป็นสวิตช์นะทุกคนเป็นสวิตช์ไฟสว่างสดใสไปเลย กลางคืนก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเรามีไฟ เรามีไฟฟ้าใช้ แล้วก็มีถังแก๊ส แต่ว่า ไม่มีอุปกรณ์ครัวนะ จักรยานก็มีเอาไว้ปั่นไปซื้อของช้อปปิ้ง โอ้บ้านเล็กๆแค่นี้ฉันก็รู้สึกอบอุ่นมากแล้วมันอยู่ได้แค่คนเดียวแหละ อยู่แค่คนเดียวก็อบอุ่นแล้ว ถ้าฉันก็อยากจะอาบน้ำฉันก็จะต้องทำยังไงดีล่ะ อาบในอ่างล้างหน้าก็คงจะไม่ work จะต้องอาบแบบเช็ดตัวเอา เอ๊ะไม่รู้สินะ เดี๋ยวค่อยถ้ามีไลท์มาเพิ่มค่อยสร้างห้องน้ำรู้สึกเมื่อกี้เหมือนมีอะไรมาชน
งา
เสียงดังป๊อกแป๊กเหมือนมีอะไรมาชน
โอ้นี่บ้านพอตัวบ้านพอดีตัวนี่มันบ้านแคปซูลบ้านพอดีตัวโว้เปิดปิดไฟได้ด้วยแฮะ
เอาบัดนี่ถ้าอยากจะสมทบทุนไหมล่ะ ช่วยกดไลค์ให้ฉันหน่อย
อยู่กันแบบอบอุ่นไม่จำเป็นต้องสมทบทุนอะไรเลยอย่างนี้ก็อบอุ่นแล้ววันนี้จะนั่งตรงนี้แหละ
ฮะ
แต่ไปนอนในรถสบายใจกว่านะ
<laughs> มันอยู่ได้แค่คนเดียวน่ะ โอ้บันนี่
งั้น
ถ้าสนใจจะสมทบทุนสร้างห้องน้ำให้ฉันไหม
ไม่มีตังค์หรอกชายเกิลจะเอามาจากไหนช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเราจะจังที่ไหนมาทำห้องน้ำให้ก็เธอมาฉี่บนรถฉันไหม
โอ้ยฉี่บนรถเธอได้เหรอรถเธอจะไม่ขึ้นสนิมเหรอ
ปิ้ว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  <laughs> สนุกดีแฮะรถไม่ขึ้นสนิมหรอกเพราะรถคันนี้มันเป็นรถหุ้มเกราะ
แต่รถหุ้มเกราะมันทำมาจากเหล็กนะ
ฉี่เธอไปกัดกร่อนเหล็กขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่รู้สินะ
ท่านี้ก็น่าอยู่แล้วชายเกิลไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมหรอก
โอเคโอเคงั้นฉันไม่ทำอะไรเพิ่มแล้วแต่ถ้าทุกคนกดไลค์มาให้ชิคก็อาจจะสร้างเพิ่มได้นะ
อยู่ด้วยดีกว่า
มาสิมาสิเราอยู่ด้วยกันในนี้ได้
ว้าว
สองคนมันก็อาจจะอบอุ่นมากๆหน่อยนะ
อบอุ่นมากหน่อยนะ
ใช่เลยใช่เลยเธอได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ยินแฮะชายเกิลได้ยินอะไรล่ะ
เสียงอะไรแปลกๆเอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ปุ๊บปั๊บมากเลยนะเมื่อกี้
ใช่มันปุ๊บปั๊บมากเลยทุกอย่างมันปุ๊บปั๊บปุ๊บแป๊บมากเลยเนี่ย รู้สึกได้พลังงานเสียงบางอย่างเย้ยฉันก็รู้แล้วว่าเสียงอะไร
ว้าว มันทำรถบันนี่พังด้วยนะ
นี่มันคอปเตอร์สปีกเกอร์ปีเกอร์สกอปเปอร์ โอ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีหนีจากบ้านที่แล้วมาเข้าบ้านนี้นี่ชายเกิลขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ช่วยกดไลค์มาให้ชิเกิลน่ะรอบนี้ชิเกิลได้บ้านที่ใหญ่กว่าเดิมแต่ว่าก็ยังไม่พออยู่ดีมีบ้านที่ใหญ่ขึ้นแต่ว่าไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยอ่ะ
มาได้เข้าด้วย
เอาเข้ามาสิเข้ามาทางหลังบ้านเข้าหลังบ้านเข้าหลังบ้าน
เข้า ไม่ได้นะนี่เดินกระแทกเดินกระแทก
เธออ้อมบ้าน นี่เธอเข้าไม่ได้หรอกเธอ
โอ้เข้าไม่ได้เลยอะเดินกระแทกเดินกระแทกเดินกระแทกเดี๋ยวมันก็มานะชายเกิลต้องไม่ให้บันนี่เข้านะ
เอาบันนี่เธอก็เข้าหลังบ้านสิเธอจะมาพยายามเข้าหน้าบ้านทำไมนี่มันเป็นกระจกกันกระสุนเลยนะ
โอ้ยิงก็ไม่เข้าเลยอ้า
อ๋อ บันนี่เธออย่าดันทุรังเลย
ชายเกิลเธอไม่ให้ฉันเข้าบ้านทำไมกันทุกคนดูสิชายเกิลเป็นพวกที่แบบขี้งกขี้เหนียวไม่ให้บันนี่เข้าบ้านด้วยน่ะ
อ๋อเชคก็ไม่ได้ขี้งกขี้เหนียวสักหน่อยทุกคนช่วยบอกบันนี่ทีว่าเข้าหลังบ้าน
โอ้ยเข้าก็ไม่ได้ดับเพลิงให้อีกต่างหากให้ตายเถอะ
ถ้าเธอไม่รีบเข้ามาเธอระวังนะ
ระวังอะไรน่ะ
ระวังฉันเตือนเธอแล้ว
บันนี่ดับไฟให้อยู่นะชายเกิลเดี๋ยวบ้านเธอก็พังหรอก
ระวังมันจะมา
คราวนี้ก็เปิดประตูให้บันนี่เข้าได้แล้ว
ด้านนี้มันไม่มีประตูต้องให้ฉันบอกอีกกี่รอบ
อย่ายิงก็ไม่ได้เลย
โอ้ ยจะว่าไปเธอก็ช่วยทดสอบความแข็งแรงของบ้านฉันได้ดีเหมือนกันนะ
ก็ปล่อยบันนี่เข้าเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นบันนี่จะฟันนี่แน่
อุ้ย เย้ยบันนี่หยุดเดี๋ยวนี้
<laughs> โอเคบันนี่รู้แล้วว่าบันนี่ต้องเข้าทางไหน อ้าวบันไดหาย
อ้าว
ขึ้นยังไงอะใช่ก็
นี่บ้านฉันเอง
งิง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 ว้าว
แต่ว่าไม่มีของอะไรหรอกนะงบหมดก่อนนะสร้างบ้านได้ใหญ่ขึ้นแต่ว่าไม่มีงบซื้อของอ่ะ
ใช่ก็ทำไมไม่มีงบซื้อของล่ะ
ก็ ไหลหมดแล้วนะฉันก็ได้โควต้าไหลมาเท่านี้
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ล่วงล่วงล่วง
โอ้
ใช่ก็มันเหมือนมันนี่เหมือนจะได้ยินว่ามีใครมาอีกแล้วนะ
ลำโพง โอ้ฉันก็เนี่ยเห็นเลยแหละ มันมาอีกแล้วไอ้เจ้าลำโพงคอปเตอร์ skibidi ฉันก็โดนพลังงานเสียง
ว้าวไชเกิลเธอล่วงไปแล้วเหรอ
แสบแก้วหูจนทนไม่ไหวเย้ยเย้ยเย้ย
ตื่นก่อนเร็ว ทำไมมันโหดร้ายกับเราอย่างนี้น่ะ
นี่บ้านชายก็อุตส่าห์ทำมาอย่างดี
ไชเกิลบ้านเธอทนไหมเธอว่า
ฉันก็ว่าต้องทนสิเอ้า
อ้าว ไม่ทันขาดคำเลย
อย่ามาช็อต feel ชายก็ได้ไหมไอ้เจ้า speaker คอปเตอร์
ฉันว่ามันไม่ค่อยมีพิษมีภัยเท่าไหร่นะ
โอ้ยไม่มีใครจริงเหรอทำบ้านฉันก็พังหมดแล้วน่ะ
นั่นแหละสิ ประตูแดงจงเปิด
Good morning.
Good morning teacher and my friend.
Good morning teacher. Thank you. Sit down.
Sit down. Welcome welcome
ฮ่าฮ่าฮ่า
welcome welcome ใช่ก็นี่คือบ้านของบันนี่บ้านแสนอันอบอุ่นและมีเชื้อรา
โอ้ นี่เป็นไม้จากในป่าเลยหรือเปล่า
ไม้จากป่า Blackwood Forest
โอ้ฉันเหมือนจะเคยได้ยินชื่อนี้โอ้แต่ไม้นี้ดูแข็งแรงอยู่นะดูสิเคาะตั้งหลายรอบยังไม่เป็นไรเลยน่ะ
แข็งแรงมาก
อ้าว
ส่วนกำแพง
อ๋อนั่นตรงนี้มันเป็นหน้าต่างอยู่แล้วเหรอ
เป็นหน้าต่างอะไรของเธอเนี่ย
อ๋อฉันก็ตกใจคิดว่าเธอเคาะจนมันแตก
ส่วนกำแพงน่ะบันนี่สร้างมาเพื่อป้องกันบ้านของบันนี่นั่นเองซึ่งกำแพงนี้เนี่ยจะล้อมรอบบ้าน Blackwood Forest ของบันนี่ล้อมรอบหมดเลยแล้วก็มีประตูแดงซึ่งเป็นประตูที่ลงยันไว้อักขระแน่นหนามาก
อ๋อต้องเป็นแค่เธอเท่านั้นที่เปิดได้ใช่ไหม
ไม่เปิดได้ทุกคนแหละ
อ๋อแต่ว่าไว้ป้องกันอะไรยันที่เธอทำไว้
ก็ป้องกันไม่ได้ก็มีไว้เพื่อความอุ่นใจแค่นั้นแหละ
อย่างนี้นี่เองลงยันแดงไว้ก่อนให้อุ่นใจโอเค
งั้น โอเคจะเข้าบ้านกัน ตอนนี้งบหมดนะของในบ้านเนี่ยไม่มีซื้อเพราะว่าไม่มีตังค์
โอเคนี่เราอยู่บ้านในรั้ว
เย่ฉะนั้นแล้วเราก็สอดส่องเลยใช้กับบัดดี้ติดกล้องไว้แล้ว
โอ้ยรอบบ้านเธอก็ดูไม่มีอะไรนะ
โอ้โอ
โอ้บัดนี้เธอเป็นอะไร
บันนี่เป็นลมน่ะ
โอ้โอ้เธอเป็นลมอยู่ดีก็เป็นลมงี้เหรอโอ้ว่าแต่นอกบ้านเธอจากที่ฉันดูกล้องวงจรปิดไอ้เจ้า speaker copter มันมาอีกแล้วเออเออเออโอ้พลังเสียงมันแบบว่าโอ้สุดยอดจริงๆเลยโหยหวนมากเลยน่ะ
ฉันก็จะเป็นไร
เออเสียงของไอ้เจ้า speaker copter น่ะ
เธอก็เป็นลมเหรอ
มันทำฉันเป็นลม
ว้ายมันพังบ้านได้ด้วยชายเกิลบันนี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
มันพยายามจะพังมันจัดการเราไม่พอแล้วมันจะเคลียร์ทุกอย่างที่เป็นของเรา
ฉันว่าเรายิงนิวเคลียร์จัดการมันให้จบๆไหม
อ่ะก็ดีนะ
ยิงไปแล้วหนึ่งลูกรอนิวเคลียร์ลงมา
เย้ยบันนี่ฉันรู้สึกเหมือนว่าเราจัดการมันได้ และ เราก็พังบ้านของเราเหมือนกัน
ถือเป็นการ แลกเปลี่ยนที่คุ้มค่ามากเลยชายเกิล